สวัสดีครับ คลิปนี้จัดให้ตามคำขอสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมานะครับ ให้ทำคลิปเกี่ยวกับการวางระบบน้ำพวกพืชผักต่างๆ โดยเฉพาะพวกไม้เถานะครับ อย่างเช่นฟักทองฟักแฟงอะไรพวกนี้เนี่ย ผมใช้ระบบน้ำแบบไหน คลิปนี้จัดให้เลยครับ ในสวนจริง เริ่มจากจุดนี้เลยครับ จุดนี้เป็นจุดที่ทำค้างปลูกฟักแฟงนะครับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็มีผลผลิตเป็นที่น่าพอใจครับ แต่ละลูกเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า สิบ กิโล เป็นฟักแฟงสายพันธุ์รวมนะครับ ปลูกง่ายครับ ไม่ค่อยมีโรคแมลงเท่าไหร่ ส่วนระบบน้ำที่ใช้จะใช้เป็นตัวนี้เลยครับ เป็นมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อ ผมใช้ตัวใหญ่นะครับ อันนี้อยู่โซนบน โซนบนสวนเลย การใช้ปีกผีเสื้อตัวใหญ่เนี่ยสำหรับพื้นที่คือระยะใกล้ๆนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด หัว หรือ สิบ หัวเนี่ย สิบ ตัวเนี่ยพอได้นะครับ ออกจากเมนท่อ พี วี ซี สอง นิ้ว แล้วก็มาเสียบเข้ากับท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ เป็นปีกผีเสื้อตัวใหญ่ ห้าทับเจ็ด ตอนนี้ก็ตัวละ หนึ่ง บาทเอง ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในแปลงฟักแฟงแปลงนี้ ทำให้ผลผลิตมีความสมบูรณ์ จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งครับ ส่วนจุดที่สองครับ เป็นฟักทองที่ปลูกไว้โซนด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อตัวเล็กนะครับ เพราะว่าต้องการกระจายน้ำที่ฉีดถึงใต้ใบป้องกันเพลี้ยในตัวด้วย การใช้มินิสเปรย์ปีกผีเสื้อเนี่ย ข้อดีคือการกระจายน้ำดีนะครับ สำหรับฉีดล้างพวกเพลี้ยต่างๆที่อยู่ใต้ใบในช่วงเราปลูกใหม่นะครับ โดยเฉพาะพวกฟักทองพวกถั่วอะไรเนี่ยก็ใช้แบบมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อนะครับ ผมใช้เป็นตัวเล็กเพราะว่าต้องการแรงอัดที่สูงนะครับ ในพื้นที่หรือในร่องสั้นๆนะครับ ประมาณ ห้า เมตร สิบ เมตรนี้ใช้ได้ ก็เป็นฟักทองที่ปลูกไว้เมื่อประมาณเดือนที่แล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังติดดอกออกผลสวยงาม โรคแมลงไม่ค่อยมีมารบกวน เพราะว่าอย่างที่บอกในหลายคลิปนะครับ ผมใช้ขี้เถ้าในการรองพื้นหลุม ก็ใช้ระบบน้ำเป็นแบบมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อตัวเล็ก ตัวเล็กจะราคาถูกกว่าตัวใหญ่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดินเมนมาจากท่อ สอง นิ้ว แล้วก็ใช้ท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิล แล้วก็ปักปีกผีเสื้อลงไป ก็จะได้ระบบน้ำที่ประหยัดลงทุนเพียงครั้งเดียว ก็ใช้ได้หลายปีอยู่นะครับ การกระจายน้ำก็ถือว่าไกลเป็นละอองฝอยดีสำหรับปีกผีเสื้อเล็กในร่องปลูกที่ไม่ไกลมากนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแปลงผักกาดใช้ระบบน้ำแบบไหน แปลงผักกาดเนี่ยอันนี้เป็นแปลงเก่านะ ที่ใช้ผักกาดแค่หนึ่งซองแค่นั้นเอง ก็ได้กำไรไป สิบ เท่านะครับ เคยทำคลิปไว้แล้ว แปลงผักกาดแปลงนี้ใช้ระบบน้ำเป็นแบบเทปน้ำหยดนะครับ ก็คือจะวางเทปน้ำหยดตั้งแต่เริ่ม หยอดเมล็ดลงแปลงเหมือนแปลงนี้เลยนะครับ แปลงนี้มีความยาว ห้าสิบ เมตร ใช้เมล็ดพันธุ์ผักกาดกวางตุ้งแค่หนึ่งซองเท่านั้นเอง แต่เราต้องหยอดให้เป็นแถวนะครับไม่ได้หว่านนะเพราะเคยหว่านเนี่ยไม่ค่อยได้ผลนะครับต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ถ้าหยอดเป็นแนวเป็นแถวแบบนี้ จะทำให้ต้นใหญ่มีความสมบูรณ์เราไม่ต้องย้ายปลูกเลยทำครั้งเดียวจบอันนี้ผมกรีดร่องเป็นสี่ร่องก็คือหยอดเมล็ดไปสี่ร่อง อ่าแล้วก็วางเทปน้ำหยดนะครับเขาเรียกว่าเทปน้ำหยดขนาด สิบหก มิลสามารถเสิร์ชหาและสั่งซื้อได้เลยเทปน้ำหยดขนาด สิบหก มิลระยะการหยดเนี่ยยี่สิบ เซนนะครับผมใช้ ยี่สิบ เซนเปิดครั้งเดียวเนี่ยเปียกทั่วแปลงเลยนะครับสำหรับระยะปลูกแปลงขนาดความกว้าง หนึ่ง เมตร หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร แล้วก็ความยาว ห้าสิบ เมตรเนี่ยใช้สองเส้นคู่นะครับที่ผมใช้นะอันนี้เป็นแปลงผักกาดที่เพิ่งปลูกใหม่ได้ สี่ห้า วันนี้เองนะครับ เพื่อเสริมแปลงเดิมนะครับช่วงนี้ยังปลูกทัน สำหรับ สภาพอากาศที่ เหมาะสมนะครับแต่ถ้าหลังกุมภาไปแล้วไม่แนะนำให้ปลูกนะแต่ช่วงนี้พอปลูกได้นะครับสำหรับปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนวางระบบน้ำด้วยเทปน้ำหยด คู่นะครับ ถ้าเราซื้อมาเป็นม้วนเนี่ยก็สี่ร้อยกว่าบาทอุปกรณ์ก็มีวาล์วสวมเทปน้ำหยดขนาด สิบหกถึงยี่สิบ มิลแล้วก็ลูกยาง แล้วก็มีดอกสว่านโฮซอสำหรับเจาะนะครับก็เจาะเข้าไปแล้วก็ใส่ลูกยางใส่วาล์วแล้วก็เอาเทปน้ำหยดเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็ล็อกให้แน่นแค่นี้เอง ความยาว ห้าสิบ เมตรคู่เนี่ยปั๊มแค่ตัวเล็กๆก็สามารถดันน้ำได้นะครับเป็นพวกไดโวจุ่มขนาดตัวละ ห้าร้อยหกร้อย บาทเนี่ยก็สามารถดันเทปน้ำหยดคู่นี้ได้นะครับหรือมากกว่านี้ยังได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้ ระบบน้ำที่ใช้เครื่องสูบใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็นแปลงผักเพิ่งปลูกใหม่ เทปน้ำหยดก็จะค่อยๆหยดลงแปลงนะครับเกิดความชื้นชุ่มชื้นทั่วแปลงทำให้เมล็ดผักงอกดีประมาณนี้ สำหรับแปลงผักนะที่มีขนาดความยาวประมาณนี้ความยาวที่เห็นคือ ห้าสิบ เมตรนะครับกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรสำหรับปลูกผักกาดแค่หนึ่งซอง ห้าพัน เมล็ดเท่านั้นเองจุดนี้ก็จะเป็นผักกาดที่ขยายปลูกนะครับอันนี้ก็ใช้มินิสเปรย์ปีกผีเสื้อ ทำไมไม่ใช้เทปน้ำหยดเพราะว่าระยะมันสั้นนะครับระยะจุดนี้แค่ สิบ เมตร เจ็ดแปด เมตรเนี่ยผมใช้มินิสเปรย์ปีกผีเสื้อนะครับแต่ถ้าเอาเทปน้ำหยดมาใส่มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองเพราะว่าเราต้องตัดนะครับเอาเทปน้ำหยดเนี่ยไว้ทางยาวแปลงยาวดีกว่า ส่วนปีกผีเสื้อเนี่ยในระยะสั้นๆตัวเล็กเนี่ยมันจะวางสายได้ยาวกว่าตัวใหญ่นะครับเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันค่อยๆออกแล้วกระจายตัวดีกว่าตัวใหญ่ ส่วนตัวใหญ่เนี่ยก็ใช้สำหรับจุดที่มันแคบๆนะครับอาจจะเป็นไม้ผลก็ได้แต่ถ้าจะทำแปลงผักเนี่ยถ้าแปลงกว้างๆแบบที่ผมทำเนี่ยก็เป็นเทปน้ำหยดดีกว่านะครับ ส่วนถ้าเป็นแปลงแคบๆสักประมาณ สิบ เมตร ก็ใช้มินิสเปรย์ปีกผีเสื้อตัวเล็กก็ได้นะครับ มันจะกระจายน้ำได้ดี เหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลย อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมว่ามาเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อ search หา ตามที่บอกไว้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทปน้ำหยดขนาด สิบหกถึงยี่สิบ มิล เอาระยะหยด ยี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ ดอกสว่านโฮซอขนาด สิบหก มิล แล้วก็ วาล์วสวมเทปน้ำหยดนะครับ เขาขายพร้อมลูกยางอยู่แล้ว แค่นี้เองครับอุปกรณ์ในการวางระบบน้ำ แต่เราต้องมีท่อเมน ถ้าเป็นขนาด สอง นิ้วก็จะดีนะครับ เพราะว่าเราใช้วาล์วขนาด สิบหก มิล ประมาณนี้ ลงทุนเพียงครั้งเดียวเทปน้ำหยดเนี่ยสมัยนี้เขาทำมาดีนะครับ อยู่ได้นานไม่ต่ำกว่า สาม ปีอยู่แล้ว ถ้าเรา รู้จักเก็บให้ดีนะครับ ไม่เดินเหยียบ ก็ประมาณนี้ครับ การวางระบบน้ำในสวนผักณปัจจุบันปีนี้เลย เป็นสิ่งที่ทำจริงในสวนจริงนะครับ ผมปลูกไว้รับประทานในครัวเรือน จำหน่ายบ้างนิดๆหน่อยๆ ตลอดฤดูกาล เพราะว่าใช้น้ำฟรีจากโซลาร์เซลล์ ถือว่าเป็นแนวทางการวางระบบน้ำอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นทางเลือกสำหรับหลายๆท่านที่จะปลูกผักในหน้าแล้งนี้นำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม